สวัสดีครับ ผมวินัยทองมาใหญ่ วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง capture page นะครับ การสร้าง capture page นั้นมีหลายวิธีมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้หลายเว็บ แต่ผมจะแนะนำของ weebly.com เพราะว่ามันง่ายนะครับสำหรับผู้ที่มีมือใหม่ แล้วก็ที่แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องของ โค้ด HTML ต่างๆนะครับ ของบล็อกเกอร์ก็สามารถจะทำได้ แต่ก็ต้องมีความรู้เรื่องของ HTML นิดนึงนะครับ แต่ผมแนะนำอันนี้เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการสมัครก่อนนะครับ ใส่ชื่อแล้วก็อีเมลนะครับ ที่เราต้องการสมัคร ถ้าหากว่าคุณใช้ Facebook นะครับ ก็จะสามารถสมัครโดย ล็อกอินผ่านที่ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ สมัครเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ Welcome to Weebly ตรงนี้เรา ให้ใส่ หัว ของ Capture Page ว่าเราต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรนะครับ ผมจะ ทดลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกหมวดหมู่นะครับ นี่ ครับจากนั้นก็ อันนี้เราจะเลือกแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ connect ตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ใส่เป็นชื่อ เว็บเพจหรือชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ บล็อกนี้สามารถที่จะนำไปใช้เป็น เว็บไซต์ในอนาคตก็ได้นะครับ ก็ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับ ถ้าหากว่าใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ก็ สามารถใช้ได้นะครับให้เราทดลองใช้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าจะเป็น weebly.com อยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า สามารถจะจดเป็นจดทะเบียนของตัวเองเลยก็ใส่เป็น .com หรือ ตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะลองฟรีๆดูก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงช่องนี้นะครับ จากนั้นก็ connect โอเค ก็จะเข้ามาสู่ เมนูแล้วก็ขั้นตอนในการสร้าง Capture Page นะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ต่อจากนั้นก็ ให้เรานะครับ คลิกไปที่ดีไซน์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือก เรียกว่าเลือกธีมนะก่อนว่าเราต้องการรูปแบบแบบไหนนะครับก็จะมีธีมให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครับ คลิกตรงนี้ก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าเราต้องการแบบไหน การสร้าง Capture Page นะครับ ผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การสร้าง Capture Page ควรจะเป็นหน้าเดียวนะครับ ไม่ต้องมีเมนูเยอะ แล้วก็ข้อความหรือข้อมูลเนี่ย ไม่ควรที่จะเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ควรที่ยาวเกินไปนะครับ ควรสร้างข้อมูลที่จะเพื่อที่จะให้เห็น หรือให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยได้เห็นบางส่วน แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้กรอกข้อมูล เพื่อที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง แล้ว Capture Page ที่สำคัญควรจะมีวิดีโอนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอของคุณเอง หรือว่าอาจจะเป็นวิดีโอ ที่นำมาจาก YouTube อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ โอเค เลือกธีมเราก็ควรที่จะเลือกเอาธีมเป็นอันเดียวนะครับ สมมุติ ผมกดที่เนี่ยก็จะมี หมวดหมู่ให้เราเลือกมากมายนะครับ โอเค ผมจะลองดูสักหนึ่ง template นะครับ สักหนึ่งธีมจะลองดู อันนี้นะ ก็สามารถที่จะดูวิวก่อนได้นะครับ ทดลองดูก่อนได้ว่ามันออกมาเป็นแบบไหน โอเค รูปแบบมัน ยังไม่ work นะครับ โอเคนะครับ ก็ เอาอันที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วกันครับ ก็ลองดูอันนี้ โอเค อันนี้ง่ายๆนะครับ แล้วนั้นก็ ใช้ธีมนี้ใส่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ธีมเข้ามาแล้ว จากนั้น เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยน เมนูหรือจะปรับเปลี่ยนภาพต่างๆได้นะครับ ก็ให้คลิกที่เมนูนี้นะครับ โอเค เรามาดูหัวข้อก่อนนะครับ หรือ title ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปภาพ หรือจะใส่เป็นข้อความตามที่เราต้องการได้นะครับ ถ้าหรือเราจะปิดก็ได้ เราไม่ต้องการใช้ก็ได้นะครับ ให้เราเอาเมาส์เนี่ยไป เลื่อนไปวางนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ จะใส่ข้อความตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลย หรือจะเปลี่ยนเป็นภาพ เราก็สามารถคลิกตรงโลโก้ตรงนี้ครับ ก็จะ ให้เราเนี่ยไปหารูปจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะลองดูภาพนี้นะครับ ทดสอบนะครับ นะครับมันก็จะมีภาพเป็นโลโก้ของเราเองนะครับ หรือเราไม่ต้องการก็เปลี่ยนเป็นหนังสือแบบนี้ก็ได้ ง่ายครับ โอเค แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปภาพตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วแต่เราต้องการว่าใช้ภาพแบบไหนนะครับ ก็คลิกที่ edit image ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ add image ตรงนี้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นภาษา หรือจะเปลี่ยนเป็นหนังสือก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหนังสือก็ add text ตรงนี้นะครับ จะลองใช้รูปภาพดู รูปภาพเนี่ยเราต้องหารูปที่ว่ามัน ใหญ่แล้วก็มีความ สูงความกว้างนะครับ เท่าๆกับที่เขากำหนดมาให้เรานะครับ ผมจะทดลองดูนะครับ ผมจะลองทดลองรูปภาพนี้ดู โอเค ภาพเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนหรือว่าจะ ปรับแต่งได้ ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็เซฟตรงนี้นะครับ ขวามือบนตรงนี้นะครับ เซฟ นะครับ ก็จะมีเป็นรูปภาพของตัวเองนะครับ ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับ เราวางแผนไว้แบบไหน เราวางแผนไว้แบบไหนก็คือเรา จะใช้เป็นข้อความเลย หรือว่าจะ ใช้เป็นวิดีโอนะครับ ถ้าสมมุติเราจะใช้เป็นข้อความนะครับ ให้เราไปดูที่เมนูตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เมนูนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกล่องหรือเป็นบล็อก ให้เราสำหรับเลือกแล้วก็ เอามาใช้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง ไปนั่งหา ก็จะเป็น รูปของ ข้อความต่างๆ เป็นรูปภาพ เป็นข้อความ เป็นวิดีโอ เป็นฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถนำมาใช้ได้เลย วิธีการก็แค่คลิก นะครับ แล้วก็ลากมา ตรงนี้นะครับ เอามาวาง จากนั้นก็คลิกก็สามารถปรับเปลี่ยนข้อความได้ทันทีนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลองหาข้อความสักนิดหน่อย ผมจะขออนุญาตก๊อปข้อความมาให้ดูสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ นะครับ ขออภัย ก็ถ้าหากเรามีข้อความอยู่แล้วเราสามารถ Copy แล้วก็มาวางได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวหนังสือสีต่างๆ ก็จะมีเมนูขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมจะลองปรับเปลี่ยนเป็นสีแดง ขนาดเล็กขนาดใหญ่เอียงหนาเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ถ้าต้องการให้ใหญ่ก็คลิก ที่เครื่องหมายบวก ถ้าต้องการให้เล็กก็คลิกที่เครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับโอเค ต่อจากนั้น สำหรับผมเนี่ย ผมต้องการที่จะให้มีข้อความเล็กน้อย แล้วก็จะมีวิดีโอตามมานะครับ วิดีโอเนี่ย ของผมเนี่ยไม่ได้ทำวิดีโอตรงจุดนี้ไว้ก็จะนำมาจาก YouTube เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราก็ ให้คลิก หากล่องที่เขียนว่า HTML ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะนำโค้ดจาก วิดีโอของ YouTube เนี่ยมาติดตั้งนะครับ ก็คลิกที่ กล่องตรงนี้แล้วก็ลากมาเหมือนเดิมนะครับ ให้ลองดูเส้นสีเหลืองนะครับ ถ้าหากว่าเรา วางเส้นสีเหลืองไว้ด้านกล่องข้อความที่เรา เอามาวางข้างแรกจะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ลองดู อยู่ด้านล่างก็จะต่อมาอย่างนี้นะครับ โอเค ก็จะได้กล่องเป็น กล่อง HTML ที่เราสำหรับเอาวิดีโอมาใส่นะครับ ที่เราลองมาดูขั้นตอนในการที่จะนำวิดีโอจาก YouTube นะครับ ถ้าสมมุติคุณสร้างวิดีโอเป็นของคุณเองเนี่ย คุณต้องอัพวิดีโอของคุณลงไปที่ YouTube จากนั้นก็ copy code HTML มาวางตรงกล่องนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนะครับ ผมจะทดลองดูนะครับ
Growing every day. And this is
จะขอลองสักหนึ่ง วิดีโอนะครับ ลองดูอันนี้ โอเค สมมุติว่าเป็นวิดีโอนี้นะครับ จะใช้วิดีโอนี้นะครับ ก็ให้คลิกที่แชร์ตรงนี้นะครับ คลิกที่แชร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ ให้เราดูที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ Embed ตรงนี้ ให้คลิกที่ปุ่ม Embed ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้เป็นโค้ด จากนั้นให้เราติ๊กช่องแรกนะครับจะมีอยู่ 4 ช่องตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กที่ช่องแรกแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ โอเค จากนั้นให้เราเลือก ว่าเราต้องการที่จะ ให้ กล่องวิดีโอเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมจะใช้เป็น 480 คูณ 360 นะครับ แล้วแต่เราต้องการหรือเราจะสามารถกำหนดเองตัวนี้ได้นะครับ ว่าเราจะให้วิดีโอเนี่ยใหญ่ขนาดไหน จากนั้น Copy โดยการนะครับ คลิกที่ กล่องโค้ดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกขวา แล้วก็ Copy แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ กล่องที่เราต้องการที่จะเอา วิดีโอเนี่ยมาวางนะครับ จากนั้นก็ คลิกขวาแล้วก็ ไป สักครู่นะครับ คลิกขวาแล้วก็ แพสวางตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ ลองเอาเมาส์แล้วก็ไปคลิกตรงที่ว่างๆสักทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้วิดีโอมานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ วิดีโอนี้อาจจะเล็กไปนะครับ เราก็ลองเลือกขนาดให้มันเหมาะสมกับ ที่เราต้องการนะครับ ถ้าหากมันอยู่ตรงถ้าหากว่าโค้ดเนี่ยมันอยู่ ด้านซ้ายนะครับ ก็ ให้ลองดูนะครับ ลองเอาเมาส์เนี่ยคลิกพื้นที่ว่างๆก็จะขึ้นวิดีโอมา แล้วก็ถ้าเราเอาเมาส์เนี่ยมาวาดหรือมาเลื่อนผ่านตรงนี้ก็จะขึ้นกล่องตรงนี้มานะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขก็เราก็คลิกที่ว่างๆตรงนี้ครับ นะครับ ก็จะทำการแก้ไขวิดีโอ ได้นะครับ ถ้าแล้วก็ขึ้นเมนูตรงนี้ก็มาเราสามารถที่จะเอาไว้ซ้ายหรือไว้ขวาก็ได้ไว้ตรงกลางก็ได้ ผมจะไว้ตรงกลางนะครับโอเควิดีโอก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะ ใส่ข้อความก็ได้หรือ จะใส่สำหรับ ช่องที่เอาไว้กรอก ให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามาเพื่อที่จะ ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ ผมจะ ใส่เป็นแบบฟอร์มเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหากก็ต้องการใส่ข้อความอีกสักเล็กน้อยก็ลาก ตรงนี้นะครับ ลากกล่องนี้มาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจะทดลองดู ลากมา แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะใส่ข้อความอีก ก็ได้นะครับ ก็ได้ตรงนี้ หรือถ้าเราไม่ต้องการนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็เลื่อนเมาส์ดูดีๆนะครับลองเลื่อนเมาส์แล้วก็จะขึ้นกล่องแล้วก็จะมีเครื่องหมายกากบาทตรงนี้กาออกเราไม่ต้องการเราก็ลบ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่วิดีโอไปแล้วเนี่ยครับ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้วิดีโอนะครับ ก็ลองทดลองดูนะครับทดลองเล่นดู แบบนี้ โอเคนี่ก็ลบ โอเคก็ลบกล่องตรงนี้ไปนะครับ วิธีการแล้วก็กล่องหรือว่า เครื่องมือต่างๆเนี่ยก็ให้ลองทดลองใช้ดูนะครับผมจะขั้นตอนต่อไปผมจะลองใส่เป็นแบบฟอร์มเอาไว้สำหรับให้ผู้สมัครเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ เนี่ยครับที่เขียนว่า contact form ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับสักครู่หนึ่ง วางผิดที่ ขออภัย เราจะวางไว้ได้ ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ก็คลิกแล้วก็ ลากมา สักครู่หนึ่งวางที่ด้านล่างของวิดีโอนะครับ เนี่ยครับ ช่องที่เอาไว้สำหรับกรอกข้อมูลของผู้หวังเนี่ยไม่ควรจะมีเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการ มีรายชื่อก็น่าจะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลอีเมลแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ส่วนกล่องคอมเมนต์ตรงนี้เราก็สามารถนำออกได้นะครับ ก็โดยการคลิกแล้วก็ คลิกที่กล่องนะครับคลิกที่กล่อง contact ที่เราได้ลากมาจากนั้นก็จะมี option มีเมนูให้เราขึ้นมาเลือกนะตรงนี้ครับถ้าสมมุติเราต้องการเอากล่องคอมเมนต์ออกเราก็ กากบาทตรงนี้ออกไปเลย ก็จะมีชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลนะครับชื่ออีเมล ครับผม เราสามารถที่จะ ใส่ ข้อความตรงนี้ได้นะครับ ขออภัย โอเคครับผม ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับโดยการคลิกที่กล่องนะครับแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อเป็น ภาษาไทยได้นะครับ โอเคครับ ครับ ชื่อแล้วก็อีเมลตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ง่ายมากๆ จากนั้นก็เซฟ โอเค ทีนี้ เวลาที่มีผู้คนกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ ถ้าเราต้องการเวลากรอกปุ๊บเนี่ย เราจะให้ข้อความนั้นส่งไปที่อีเมลไหนนะครับก็ต้องตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คลิกที่กล่องข้อความ จากนั้นก็เลือกที่ form option ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีเมลที่เราต้องการนะครับ ก็คือขึ้นมาตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้ ว่าเราจะให้ข้อความนี้ส่งไปที่อีเมลไหนนะครับ โอเค ผมจะลองทดลองดูนะครับ ลองเซฟดู แล้วก็ตามด้วยอีเมลตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ ขอไฟ ผิดพลาดเล็กน้อยสักครู่นะครับ ขอไฟ โอเค เมื่อเรา ได้รูปแบบที่ต้องการแล้วนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมนูขวามือบนสุด สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ คลิกเหมือนเป็นการเซฟแล้วครับ นะครับ เขาก็จะ บอกแล้วว่าเราต้องการ โดเมนนี้ใช่ไหม ก็ connect ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้น ลิงก์ที่เราต้องการนะครับ หรือชื่อที่อยู่ของเว็บไซต์เรานะครับ หรือ capture page ของเรานะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา นี่ก็คือที่อยู่หรือว่า เว็บเพจที่เราต้องการ เราสามารถที่จะนำไปบอกต่อหรือไปให้ผู้คนได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ข้อมูลต่างๆอย่างนี้ ผมจะลองทดลองดูนะครับ Submit เลย สมมติกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ จะไปดูที่อีเมล นะครับ ก็จะมีข้อมูลเวลาที่มีผู้คนกรอกเข้ามานะครับ สักครู่ครับ ถ้าหากว่าไม่อยู่ในกล่อง จดหมายก็จะน่าจะอยู่ในถังขยะนะครับลองดูนะครับ อยู่ในถังขยะนะครับ ก็จะ มีชื่อมีอีเมลนะครับ เราอาจจะใส่เบอร์โทรอีกสักหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อที่จะให้ทราบ แต่ว่าการได้ข้อมูลมีชื่อแล้วก็มีอีเมลนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการติดต่อเขานะครับ ง่ายมากๆครับผม มาเสร็จตรงนี้เราก็ กากบาทตรงนี้ออก เราก็จะสามารถปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็คือเวลาที่ มีผู้คนขอเข้ามา สมมติว่า มีผู้มุ่งหวังกรอกเข้ามาสนใจที่จะได้รับข้อมูลนะครับ ถ้าหากว่าเป็นระบบของ Weebly เอง ข้อดีก็คือ ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี แล้วก็ไม่มีระยะเวลานะครับ สามารถใช้ได้ตลอด แต่ว่าเราต้องทำการติดต่อกลับไปเองนะครับ สมมติว่าวันนี้มีการกรอกข้อมูลเข้ามาสัก 50 คนนะครับ 50 คน เราต้อง Copy อีเมล แล้วก็ Copy ข้อความมาส่ง แล้วก็มาตอบกลับทุกอีเมลทุกฉบับนะครับ ซึ่งทำให้ยุ่งยากนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าหากว่ามีระบบที่สามารถ ติดตอบกลับได้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง กรอกข้อความมานั่ง ตอบอีเมลกลับ ถ้าหากว่าเรากลับ มาจากทำงานเหนื่อยๆนะครับ เซตครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ตลอดนะครับ ใช้งานได้ตลอด ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบนี้ที่เวลามีผู้มุ่งหวังแล้วก็ผู้ที่สนใจข้อมูลเนี่ยกรอกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะระบบนี้จะสามารถตอบกลับเองโดยอัตโนมัติ ด้วยระบบที่เราเนี่ยตั้งไว้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะติดตามผู้มุ่งหวังที่กรอกข้อมูลเข้ามาเนี่ยไปตลอดนะครับ ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็ กรอกข้อมูล ด้านล่างอีเมลหรือว่าที่บล็อกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ สำหรับการสร้าง capture page แบบง่ายๆ วันนี้นะครับ ก็ มี แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ ง่ายๆครับผม มีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อผม ตามอีเมลหรือว่า ตามข้อมูลที่ผมได้ฝากไปแล้วนะครับ ครับขอบคุณมากครับ